อะอะไรเนี่ย
ขอโทษจริงๆ ท่านเจ็บหรือเปล่า
อ่ะเออเออคือไม่ไม่ไม่ฉันฉันไม่เป็นอะไร
แน่ใจนะ
ใช่ฉฉันเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเองอะฉันปลอดภัยหายห่วง จริงๆนะ
เฮ้ยงั้นโล่งอกไปที โอ้ เออฉันเจ้าชายฮาน แห่งเกาะทะเลใต้
เออเจ้าหญิงอันนาแห่งเอเรนเดล
เจ้าหญิงเหรอ ถอยบังคม
อุ้ย
โอ
โอ้ว้าว
้
อุ้ยสวัสดีอีกครั้ง อ้า เออซุ่มซ่ามจังเลยเราอะไม่ได้ว่าท่านซุ่มซ่ามนะเพราะเราเออฉันซุ่มซ่ามเพราะท่านหล่ออุ้ยแต่มือ
ผมจะขอโทษจริงๆที่ขี่ม้าชนเจ้าหญิงแห่งเอเรนเดล และความซุ่มซ่ามเมื่อสักครู่
ไม่ไม่ไม่เป็นไรฉฉันไม่ใช่เจ้าหญิงรัชทายาทถ้าท่านชนเจ้าหญิงเอลซ่าท่านคงจะอื้อยื้ออื้อคงรู้นะ ไงจ๊ะ แต่ท่านโชคดี
ชนแค่ฉัน
ที่ชนแค่ฉัน
อะอะแค่ท่านเหรอ
เสียงระฆังอ๋ออ๋อราชินีพิเศษฉันอะไอฉันไปก่อนนะ ฉันต้องไปก่อน เออเออไปก่อนนะบาย
โอ้ไม่โอ้ <laughs>